เรื่องของคลื่นลมถือว่าเป็นข้อจำกัดนะครับที่ทีมค้นหาจะต้องประเมินความปลอดภัยก่อนจะปฏิบัติภารกิจ และสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้การเก็บกู้ซากเรือและขยะจำนวนมหาศาล จากเหตุการณ์ที่เรือเฟอร์รี่อับปางที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ใช้เวลามานานกว่าสัปดาห์แล้ว หัวใจสำคัญของการเก็บกู้ก็คือขั้นตอนในการจะดึงเรือและขยะขึ้นมาอย่างรัดกุม เพื่อจะลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ติดตามกันต่อในพลิกปมข่าวครับ
คุณผู้ชมคะนี่คือคลิปใต้น้ำเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะคะซึ่งทำให้เห็นถึงอุปสรรคที่ไม่สามารถกอบกู้เรือได้ง่ายสักเท่าไหร่คลิปนี้ทำให้เห็นเลยว่าจุดที่เรือเฟอร์รี่จมอยู่ห่างออกไปจากเกาะสมุยทางทิศตะวันตกประมาณ สิบสอง กิโลเมตรระดับความลึกมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เมตรค่ะแต่ว่าอุปสรรคสำคัญคือทัศนวิสัยในการมองเห็นมีเพียงแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นพูดง่ายๆว่ายื่นแขนออกไปก็แทบจะมองไม่เห็นอะไรที่อยู่ใต้น้ำแล้วนะคะขณะที่คลื่นลมเองก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทีมนักดำน้ำหรือว่าหน่วยซีลลงไปสำรวจผู้สูญหายทำงานได้แค่ครึ่งวันค่ะดำน้ำครั้งหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยมันแรงมากๆหลายฝ่ายต้องการให้เดินหน้ากู้เรือกู้ขยะให้เร็วที่สุดเพราะยิ่งถ้าปล่อยไว้ก็ยิ่งเสี่ยงที่ขยะจะหลุดลอยออกมาด้วยข้อสรุปก่อนหน้านี้ก็เห็นตรงกันนะคะว่าจะให้บริษัทเรือเฟอร์รี่และบริษัทรับกำจัดขยะเป็นผู้รับผิดชอบเก็บกู้ขยะและซากเรือโดยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จไม่เกิน สอง กันยายนนี้เบื้องต้นมีการติดต่อไปยังบริษัทที่ชำนาญการในการกู้ซากเรือมาดำเนินการแล้วค่ะการกู้ซากเรือและการกำจัดขยะจะมีสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าทส.สุราษฎร์ธานีเป็นผู้ควบคุมการดูแลการขนย้ายและข้อมูลทั้งก่อนและหลังการเก็บกู้จะต้องถูกบันทึกเอาไว้นะคะเพื่อประเมินผลกระทบและความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นแต่คำถามใหญ่ค่ะก็คือว่าจะเก็บกู้แบบไหนเพื่อลดผลกระทบให้ได้มากที่สุด คุณผู้ชมคะคราวนี้ขั้นตอนของการเก็บกู้ซากเรือและขยะเนี่ยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาวางแผนและเตรียมการเอาไว้คร่าวๆนะคะเราจำลองมาให้คุณผู้ชมดูแบบนี้นะคะขั้นตอนแรกค่ะใช้เรือเครนขนาด แปดร้อย ตันเพื่อที่จะหย่อนเชือกหรือลวดสลิงเนี่ยลงไปถึงเรือเฟอร์รี่ที่จมอยู่ความลึกเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เมตรนะคะคราวนี้ลองดูบรรยากาศภาพจำลองที่อยู่ใต้น้ำจะเห็นชัดเจนเลยว่าเรือเฟอร์รี่เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ สาม ร้อยยี่สิบสี่ ตันกรอสนะคะ ถ้าไปรวมกับรถบรรทุกที่พลิกคว่ำอยู่ทั้งสามคัน ไปรวมกับขยะด้วย ทั้งหมดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันนะคะ จะเห็นว่าค่อนข้างยากลำบากทีเดียว จึงมีนักประดาน้ำร้อยชีวิตมาร่วมปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ด้วย จะคอยๆอำนวยความสะดวกอยู่รอบๆค่ะ และขณะเดียวกันเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะเตรียมวางบูมดักน้ำมันเอาไว้ด้วย เพื่อป้องกันการรั่วไหลระหว่างการที่ยกตัวเรือขึ้นมา รัศมีความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่ง กิโลเมตร ขณะเดียวกันก็จะมีการใช้อวนหรือว่าตะข่ายเนี่ยนะคะ ความกว้างประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเหมือนกัน ล้อมเอาไว้ด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้ขยะมันหลุดหรือมันแตกออกมา อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งยอมรับนะคะว่าวิธีนี้ไม่เคยใช้มาก่อน แต่ว่าจำเป็นต้องใช้เพื่อป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อระบบนิเวศค่ะ
ยืนยันว่าต้องมีการกู้นะฮะเมื่อสภาวะแวดล้อมทุกอย่างพร้อม นะฮะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางด้านเครื่องไม้เครื่องมือปัจจัยทางด้านสภาวะทางอากาศคลื่นลมเนี่ยเมื่อทุกอย่างพร้อมเราจะเร่งดำเนินการแล้วก็อยู่ในกำกับทางวิชาการของกรมของกระทรวงทรัพย์และก็ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากระหว่างการดำเนินการเก็บหรือกู้ขึ้นมาเกิดขยะแตก นะฮะ ลูกแคปซูลระเบิดออกมาเป็นเป็นเป็นจำนวนขยะมากมายเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นกรณีเกิดเกิดถ้าเกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลเสียต่อทรัพยากรไม่ว่าจะไปปกคลุมแนวปะการังหรือจะทำให้น้ำเสียนะทัศนวิสัยมีผลต่อการท่องเที่ยวเราจะดำเนินคดีกับทางผู้รับขนย้ายหรือบริษัทคู่สัญญาซึ่งแล้วแต่กรณีที่จะดำเนินการได้ กรมและกระทรวงจะไม่ปล่อยผ่านไปอย่างแน่นอนครับ
แม้จะมีคำยืนยันว่าการกู้เรือขนาดใหญ่แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ความเสียหายจากอุบัติเหตุทางทะเลที่อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกค่ะ ที่สำคัญก็คือหน่วยงานรัฐเองสามารถฟ้องร้องเอาผิดกับผู้ที่ก่อความเสียหายได้ อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเน้นย้ำนะคะว่าถ้าหากเกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศจริงๆ ก็จะดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุดเพื่อปกป้องทรัพยากรธรรมชาติค่ะ
อำนาจของอธิบดีนะฮะมีอำนาจในกรณีของ การให้การทำให้ มีขยะลงทะเลนะฮะ การ การปรากฏอย่างนี้เนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนต่อคราวคราวลายๆไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากกรณีนี้นะฮะมันจะมาปรับหนึ่งแสนไม่ได้นะฮะมันจะต้องมีการปรับมากกว่านั้นนะฮะเหมือนกับกรณีที่เรือ ไปเดินเรือพาดล่องแล้วก็แนวปะการังเสียหายเนี่ยเราปรับกันเป็นร้อยล้านนะที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยเราปรับเป็นร้อยล้านและกรมก็เป็นผู้ชนะคดีด้วยเราจะไม่ได้ปรับเฉพาะหนึ่งแสน หนึ่งแสนเนี่ยมันเฉพาะเคสที่เกิดแต่เราจะไปดูความเสียหายจากสภาพเป็นความเป็นจริงว่า ถ้าจะต้องฟื้นฟูปะการังหนึ่งไร่จะต้องใช้เงินกี่ล้านอันนี้เรามีค่ามาตรฐานอยู่เพราะฉะนั้นเรียนกับพี่น้องประชาชนได้เลยว่ากรมจะเข้มงวดเป็นอย่างยิ่งกับกรณีนี้
เหตุการณ์นี้คือบทเรียนสำคัญที่ภาครัฐซึ่งกำกับดูแลเองก็ยอมรับนะคะว่าการจัดการกับขยะข้ามเกาะในระยะยาวอาจจะต้องปรับระบบกันใหม่จากนี้คงไม่สามารถปล่อยให้เป็นบทบาทหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งหรือเฉพาะคู่สัญญาเท่านั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะที่ภาครัฐออกมาประกาศจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้จะนำไปสู่แนวทางการจัดการปัญหาขยะล้นเกาะได้อย่างเป็นรูปธรรมมากน้อยขนาด